อย่างของเราเนี่ยจัด มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติกึ่งอาชีพ นะคะก็มีส่งผลคือต่างประเทศเข้ามาแข่งมวยไทยกับเรา เพื่ออะไรหนึ่งประเทศไทยเราก็มีรายได้เข้ามา ถูกไหมเขาสนใจเรื่องมวยไทยวัฒนธรรมไทย ใช่ไหมเขาก็เข้ามาประเทศเราก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจ เราก็มีรายได้เข้าประเทศ ถูกไหมมาชกในไทยเรา ใช่ไหมแล้วก็พวกอุปกรณ์พวกอะไรมันก็เป็นของไทยเราที่ผลิตกันขึ้นมานั่นก็คือรายได้ของเมืองไทยเรา นี่คือส่งผลมันก็มีเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยเขามาเรียนกับเรา มาเรียนกับเราเสร็จเขากลับไปเขาก็ไปเผยแพร่ เพื่อเป็นธุรกิจที่เขาจะเอาคนมาเรียนเรื่องมวยไทย ถูกไหมพอเรียนมวยไทยได้คล่องปุ๊บเขาก็ส่งมาแข่งกับเรา เนี่ยนี่คือธุรกิจ แนวโน้มแล้ว
เพราะเราคือต้นตำรับ
ต้นตำรับก็มาจากคนไทยเรานี่แหละ ถูกไหมก็มาจากในขนมต้มนี่แหละแล้วก็มาจากมวยวัดนี่แหละ
ถูกครับ
ถูกไหมที่พี่บอกสมัยก่อนไม่เคยมีเวทีเธอไปดูได้เลยสมัยโบราณแล้ว มวยมีมวยอะไรบ้างมวยชัยยามวยลพบุรีมวยโคราชมวยท่าเสา ใช่ไหม มวยชัยยา ถูกไหมมีกี่มวยสารพัดมวยมวยชัยยาเป็นมวยคืออะไรมวยจังหวัดไหนจังหวัดสุราษฎร์ ใช่ไหมมวยลพบุรีจังหวัดลพบุรีมวยโคราชก็นครราชสีมา นะ มวยอ่ะมีกี่รูปแบบร่างกายคนเรามีกี่อย่าง นวอาวุธทั้งเก้ามีอะไร สองเท้าสองหมัดสองเข่า ถูกไหมใช่ไหมสองศอกหนึ่งศีรษะ รวมกันแล้วได้ นับหรือเปล่าเนี่ย
สองเท้าเข่าสองศอก
นับดิ
เก้า
เนี่ยแล้วเราทำไมเราเคยได้ยินไหมที่เขาเรียกนวอาวุธทั้งเก้า
เคยได้ยินครับ
ใช่ไหม เพราะนั้นเธอต้องรู้ด้วยว่านวอาวุธทั้งเก้ามีอะไรมั่ง เวลาตอบอาจารย์อาจารย์ถามเธอไปเรียนรู้เรื่องมวยแล้วเธอไปดูมวยนวอาวุธทั้งเก้ามีอะไรมั่งทำไมคนเรามีถึงได้ใช้ร่างกาย เนี่ยนะพี่พูดเนี่ยเธอยังนับไหมเนี่ย แม่ไม้มีกี่แม่ไม้ ตอบดิ ลืมแล้วพูดไปแม่แม่น่ะถ้า